สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย หรือว่าปานคนอ้วน มื้อนี้เอาต้นไม้มงคลไม้สวยๆมาให้ชมครับ ดูลายของเขาดูสินี่ สีขาวเป็นเส้นๆ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตา นี่คือต้นโพธิ์เงิน เป็นบอนสีอีกสายพันธุ์หนึ่ง สีเส้นนั้นสวยงาม ชื่อก็เป็นมงคล เอาละใครที่อยากได้ต้นไม้มงคล หามาปลูกจักกระถางน้อยๆครับ ก็จะทำให้บ้านของเรานั้นรู้สึกสดชื่นสวยงาม และเป็นมงคลครับ ท่านผู้ชม
อาเมน และสถิตกับท่านด้วย